มีมันเต็มอยู่เนี่ย
ไม่ด้านหน้ามันอยู่เป็นไหมล่ะ
โอ้ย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  โอ้กูยิงแม่งเล่นแล้วลาว
พี่พี่ สิบหกเอ็ม พี่พี่
เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว
พี่พี่ เออ เหลือเหลือกี่นาทีเนี่ย
อ้าว อยู่ใน สองเพชร
เหลือสี่นาทีเลย
อ๋อ
เออไอ้ไอ้ยันมาลงแคนนั้น สองเม็ดขอแคน
ก็พี่พี่พี่ พี่พี่
ฮะ
พี่พี่ก็เลิกเลิกเลิกใครเป็นหัวหน้าเนี่ย
พี่ให้เอง
หัวหัวหน้านี่โซดาไหม
ไม่ใช่
ล้างหน้า
โอ้กูไม่เชื่อมึงหรอก
ไม่ไม่น้องน้องอยู่ด้านนอกมันเขียนโซดามันมันโกยเนี่ยตอนไหน
อ๋อในหัวหน้าแคนนั่นเหรอ
ขอ มันขอแคน
อืมไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออช่วยยกเลิก หัวหน้านั้นช่วยยกเลิกห้องหน่อยแล้วก็เตะ เตะเสร็จแล้วเลิกเตะเสร็จแล้วเข้าใหม่ เฮ้ยน้องรออยู่ด้านนอกเนี่ย
โอ้โคตรดีเลย
เฮ้ย อะไรกับอะไรไม่รู้
เรื่องสิ
ครับมาผ่านครับ
เพื่อ
พี่พี่พี่น้องรออยู่นอกห้องเนี่ย น้องรออยู่นอก น้องรออยู่นอกห้องเนี่ย
โอ้ยในฐาน
นี่น้องได้เคลนกี่วันนี้
สิบแปด มันไม่ใช่เป็นวันน้องแคนนั้น
เออเออลืมลืมลืม
นี่วันสวัสดี
เอ้ยไอ้ยา มันถามว่าเพื่อนเราเข้าด้วยได้เปล่า
ฮะ
เพื่อนน้องเข้าด้วยได้เปล่า
คนไหน
ไม่รู้เลย ไอ้ยันเดียว
คนไหนล่ะ
เฮ้ย
ไม่มันไม่เข้ามาที
เหลือ เหลือสองเหลือพี่พี่
ยศศักดิ์
พี่พี่เหลือสองนาทีแล้วใช่ไหมเนี่ย
เหลืออีกหนึ่งนาที
อ๋อ
ไม่เป็นไรเนาะ
เล่นเสร็จแล้วเด้งเลย นี่ในในกลุ่มพี่เนี่ย พี่พี่
มันหนีออกแล้วน้อง
ในกลุ่มพี่ ในฮะ
มันหนีออกแล้วเข้ามาเลย
แต่มันยังเต็มอยู่นะ
เต็มเลย
อ่าเข้า มาแล้ว
มันออกไปซื้อไหมล่ะ
มันมันออกแล้วมันออกแล้วมันออกแล้ว มาแล้วมาแล้ว
มึงมาเลย
ก็มาได้เดี๋ยวมันอยู่นี่นะ
อาจจะ เฮ้ยเล่นเล่นเล่น
โอ้ยลูวันทำไมหูจุง โอ้แม่เจ้า ไอ้ลูวานใส่ลูมา อัก
โอ้ยโดน พี่ พี โอ เอ ได้จากไหนอะ
เออพี่ลุ้นเนาะ เฮ้ยนี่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 
ลุ้นกล่อง
ขอปืนหน่อยอ่ะ
โอ้ เยโด
หัวเลย
ไม่เปิดโว้ย
Blue team win.
ทำเทพพวกเธอ
ไปวัวได้อ่ะ เอฟวัว